สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 11 มิถุนา2568 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลเยอะนะครับ ช่วงหัวค่ำก็จะเป็นฟุตบอลเจแปนนะครับ Emperor Cup นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่น้องนะครับสำหรับสายสกอร์สูงแรกย้ำหลังของเรานะครับ วันนี้ก็มีมา 4 คู่นะครับ คู่แรกก็จะเป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ ซากันโตซูพบกับเอฮิเมะ FC นะครับ คู่นี้ก็ซากันโตสุเปิดต่อมาที่ 0.75 นะครับ หรือครึ่งควบลูกนะครับ สูงที่ 2 ลูกควบนะครับ จ่ายน้ำ 80 นะครับ น่าจะไหลไปเป็นที่ 2.5 นะครับสำหรับราคาพูเจ้าบ้านจ่ายที่ 1.58 นะครับ ราคาพูทีมเยือนจ่ายที่ 4.73 แล้วก็พูเสมอจ่ายที่ 3.59 คู่นี้พูก็อยู่ในเกณฑ์นะครับสำหรับฟุตบอลที่ต่อ 0.75 นะครับ คู่นี้เราก็เลือกลงทุนไปที่สูงแรกนะครับ รอราคา 1 ลูกก็ได้หรือ 0.75 ก็ได้ครับ เราจะได้ลงทุนไม่เสียเปรียบเจ้ามือนะครับ เราไม่ต้องใส่ราคา 1.25 นะครับ คู่ที่ 2 ครับก็เวลาเดียวกันนะครับเวนฟอเรสต์โกฟุนะครับ พบกับฟูกุอิยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ก็เจ้าบ้านเปิดที่ 2 ลูกนะครับ ต่อสูงที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ราคาพูเจ้าบ้านจ่ายที่ 1.14 ราคาพูทีมเยือนจ่ายที่ 12.00 ราคาพูเสมอจ่ายที่ 6.30 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับสำหรับเหรียญราคาพูต่างๆ ในฟุตบอลรอบ 17 นาฬิกานะครับ เป็นฟุตบอลเจแปนนะครับ ขยับมาที่เวลา 4 ทุ่มนะครับ ฟินแลนด์คัพนะครับ OLS อูรูนะครับ พบกับ EK นัท IF นะครับ คู่นี้ EK นัทเปิดต่อมาที่ 0.5 สูง 3 ลูกนะครับ ราคาพูจ่ายที่ ทีมต่อจ่าย 1.78 พูเสมอจ่ายที่ 3.56 นะครับ คู่นี้พูเสมอ แล้วก็พูต่อตรงตามเกณฑ์นะครับ เพราะว่าบอลต่อราคา 0.75 ราคา 0.5 นะครับ ต้องจ่ายราคาพูทีมต่อที่ 1.79 ถึง 1.83 นะครับ คู่นี้จ่ายที่ 1.78 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับ อีกคู่นะครับ เวลาตี 2เป็นฟุตบอลอิตาลีนะครับ ทีมชาตินะครับ ยูเบียดพบกับโรมาเนียนะครับ คู่นี้อิตาลีเปิดต่อมาที่ 0.75 สูงที่ 2 ลูกครึ่งนะครับ 2.5 ราคาพูจ่ายที่ 1.59 ราคาพูเสมอจ่ายที่ 3.68 คู่นี้ก็อยู่ในเกณฑ์หมดนะครับสำหรับราคาพูนะครับ ก็4คู่วันนี้ไปวัดกันที่ สกอร์สูงแรกนะครับ ในเรทราคา1ลูกลงมานะครับ ถ้า4คู่ หรือคู่ใดคู่หนึ่ง ยิงไวเราก็ปล่อยไปนะครับ หรือ ครึ่งแรกไม่มีสกอร์เราก็ตามไปย้ำหลังนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ บางท่าน อาจจะใส่ไปเลย 1.25 หรือบางท่านอาจจะรอ 0.75 หรือ 1 ลูกนะครับ ไม้เดียวก็ให้มันรู้ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้แนวทาง ฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเรานะครับ ก็ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม ก็แอดไลน์มานะครับ หน้าช่องปกคลิปของเรา กลุ่มเราเข้าฟรีนะครับ ไม่ได้บังคับเปิดยุทธ300 500 ฝากเครดิต แล้วก็กลุ่มเราไม่มี บิลปลอมนะครับ เราแทงด้วยมือถือนะครับ ไม่ได้แทงด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ จะได้แปลงตัวเลขได้นะครับ ทุกคนรู้ดีนะครับในกลุ่ม แบบไหนจริงแบบไหนปลอมนะครับ ก็ฝากไว้ทุกคนนะครับ ทุกวันนี้ ตามกลุ่มต่างๆ มันสามารถปลอมบิลได้นะครับสำหรับบิลเดิมพัน อาจจะปลอมตัวเลขบางท่านบางกลุ่ม ก็อาจจะหัวดีหน่อยนะครับ แทงสัก10 บาทแล้วก็ แปลงบิลเป็นสัก500 200ก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้มันเวอร์เกินไป เพื่อสมาชิกจะได้ไม่ได้จับ ได้นะครับ แต่บางกลุ่มเขาก็ใส่ไปเลย50,000หรือแสนนะครับ มันก็แล้วแต่กลุ่มนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ จะเข้ากลุ่มก็ ดูให้ดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้4คู่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเรา สวัสดีครับ